สวัสดีค่ะ เทวิกาเรียกทรัพย์นะคะ ในวันนี้ใครที่ผ่านเข้ามานะคะ ขอเช็คพลังงานดวงของคุณนะคะ ในวันนี้นะคะ ดวงคุณจะเป็นยังไงบ้างคะนะ ในช่วงนี้ดวงเปิดปังทางด้านไหนบ้างนะคะ ในระหว่างวันที่ 5 นะคะ 5 เมษายนไปจนถึงวันที่ 10 เมษายนนะคะ ใครที่ผ่านเข้ามาไม่มีคำว่าบังเอิญนะคะ ขอเช็คพลังงานดวงนะคะ ตั้งจิตดีนะ สิ่งไหนจะเกิดขึ้นกับคุณคะ ใครที่ผ่านเข้ามานะคะ ไม่บังเอิญนะ ดูพลังงานดวงของตัวเองนะคะ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ ว้าว บอกเลยจะมีข่าวดีนะคะ ในช่วงนี้มีเกณฑ์จะได้เงิน 10 เหรียญขึ้นมาเลย ใครรอเงินอยู่คะนะคะ จะได้ข่าวดีจะมีโชคเรื่องของการเงินเกิดขึ้นนะคะนะ ครอบครัวนำพาเงินนำพาทรัพย์เงินนะคะ ที่คุณรอจะได้ รอเงินกับใครไว้นะคะ โชคลาภเข้ามามีแน่นอนนะคะ มีเงินนะคะ ช่วงนี้นะ มีเกณฑ์การได้เดินทางนะคะ เกณฑ์การเดินทางครั้งนี้มีโชคมีลาภด้วยนะคะ อยากจะบอกว่าใครที่ทำงานอยู่นะคะ งานในช่วงนี้มีเกณฑ์การจะเปลี่ยนแปลงและโยกย้ายนะคะอาจจะต้อง เรียนรู้งานเพิ่มเติมจากงานที่ทำอยู่ มีงานเสริมงานเพิ่มเข้ามาใหม่ หรืองานที่คุณทำอยู่จะต้องเดินทางไปดูโปรเจกต์ตรงนู้นตรงนี้ เป็นงานที่ต้องเดินทางนะคะ จะดี ในช่วงนี้นะคะ บอกเลยว่ามันไม่ค่อยได้ดั่งอกดั่งใจนะ มีเงินเข้ามานะคะ แต่ก็ไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ในตอนนี้ เพราะมันมองว่าการที่ได้เงินมาเยอะๆนะคะ คุณต้องทำงานที่จะต้องเดินทางไปตรงนู้นตรงนี้นะคะ งานเยอะงานมั่นคงแต่ต้องเดินทางไม่ได้อยู่กับที่ไม่ได้อยู่กับคนรัก มองว่าในช่วงนี้นะคะ จะไม่ค่อยมีความสุขในเรื่องของความรักนะ แต่ในเรื่องของการเงินนะคะ และการงานมั่นคงมั่งคั่งนะคะ โชคลาภมีเข้ามาแน่นอนนะคะ การเงินอุดมสมบูรณ์นะคะ มีเกณฑ์การได้เดินทางนะคะ และให้ระวังในเรื่องของความรัก คู่รักของตัวเองด้วยนะคะนะ คุณนะคะเป็นคนหล่อเป็นคนสวยระวังจะมีคนเข้ามาแอบมารักมาปลื้มทำให้คุณและแฟนระหองระแหงกันในช่วงนี้นะคะไพ่เตือนขึ้นมาเลยนะ รักษาหัวจิตหัวใจนะคะศีลห้าอย่าผิดศีลนะคะ โชคลาภมีเข้ามาแน่นอนในช่วงนี้นะ เกณฑ์การได้เดินทางงานมั่นคงมั่งคั่งยินดีด้วยนะคะ ใครที่ผ่านเข้ามาจะมีโชคนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่ะ
ฝากกดติดตามคลิป กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เวลาลงคลิปจะได้ดูด้วยกัน เปิดดวงการเงิน การงาน ความรักดูฟรี เทวิกาเรียกทรัพย์ค่ะ